นี่คือข่าวปลอมที่ถูกปล่อยออกมาจากมุสลิมของเราครับและได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นข่าวปลอมจริงๆโดยเนื้อหาของข่าวปลอมที่ปล่อยออกมานะครับก็ประมาณนั้นเลยตามที่ทุกคนได้อ่านอยู่ภูมิหลังของสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการต่างสายต่างคณะกันเกิดความไม่พอใจกันในการที่อ่าเข้าเดือนออกเดือนการละหมาดที่มันไม่ตรงกันสิ่งเดียวที่ผมอยากจะขอร้องก็คืออย่าได้สร้างข่าวปลอมกันมาเลยนะครับคืออันที่จริงอ่ะมันก็ไม่ใช่หน้าที่ผมหรอกแต่ว่าย้อนไปประมาณ สามถึงสี่ ปีก่อนอ่ะผมได้เจอภรรยาคนปัจจุบันแล้วภรรยาคนนั้นน่ะเขาดึงผมขึ้นมาจากแบบเป็นมุสลิมมุสลิมที่หน้าบัตรประชาชนน่ะคือในช่วงนั้นชีวิตของผมถ้าบาปใหญ่มันมีสิบข้อผมทำไปแล้วแปดข้อแล้วผมใช้ชีวิตแบบไม่ได้ใช้ชีวิตในสายทางของมุสลิมอ่ะประมาณนั้นผมไม่สามารถพูดได้หมดเพราะในศาสนาอิสลามเราไม่สามารถเอาบาปเนี่ยขึ้นมาคุยขึ้นมาพูดได้สิ่งใดที่มันผ่านไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรื้อฟื้นผมเลยไม่สามารถที่จะสาธยายได้ว่าเมื่อก่อนผมทำอะไรมาบ้างแต่เอาเป็นว่าคร่าวๆถ้าสมมุติมันบาปใหญ่มันมีสิบข้อผมทำไปแล้วแปดอ่ะภรรยาของผมเนี่ยเป็นคนดึงผมขึ้นมาจากจุดนั้นครับผมก็เลยได้ทำการเนียดแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าการกลับมาเป็นมุสลิมในปัจจุบันของผมเนี่ยผมจะใช้ชีวิตบางส่วนปกป้องศาสนาอิสลามด้วยกับการปกป้องพวกข้อมูลสื่อข่าวปลอมข่าวเท็จหรือว่าความเข้าใจที่บูดบูดเบี้ยวๆที่ต่างศาสนานั้นแสดงออกมาด้วยกับอคติผมเนียดไว้แต่ในฝั่งของเพื่อนๆต่างศาสนาผมไม่ได้เนียดเผื่อไว้ในฝั่งของบรรดาพี่น้องมุสลิมแต่เมื่อมันมีสิ่งนี้ออกมาในหมู่ของพี่น้องมุสลิมมันก็เลยจะต้องทำครับแล้วแน่นอนว่าในตอนเนี้ยผมอ่ะไม่ได้ว่างเหมือนตอนที่เป็นทหารเกณฑ์เมื่อ สามสี่ ปีก่อนเพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้แค่เรื่องราวของเพื่อนๆต่างศาสนาผมก็ทำไม่ทันอยู่แล้วครับดังนั้นอยากจะขอความร่วมมือพี่น้องมุสลิมทุกท่านไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนฝั่งไหนต่างฝ่ายกันต่างคณะกันถ้าคุณคิดว่าของคุณนั้นดีกว่าอีกฝั่งดีกว่าอีกฝ่ายจงสู้กันด้วยหลักฐานข้อมูลแล้วก็ข้อเท็จจริงอย่าได้สร้างข่าวปลอมข่าวเท็จเหล่านี้ออกมาสู้กันเลยครับมันไม่มีอะไรดีเลยนอกจากจะทำให้คุณนั้นไม่แตกต่างอะไรกับต่างศาสนาที่มีอคติต่ออิสลามเลยครับคุณจะมีอะไรต่างกับเขาถ้าหากว่าคุณทำสิ่งเดียวกับเขาผมเข้าใจทั้งสองฝั่งผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะในเรื่องของสายที่มันแตกต่างกันบางสายก็โอ้โหทำมาแบบนี้กูปฏิบัติมาเป็นร้อยปีและอีกสายหนึ่งมาบอกกูทำชิริกซะงั้นอัลลอฮ์เนี่ยเป็นสิ่งสูงส่งเป็นสิ่งสูงสุดไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตใดอยู่ๆมาบอกอัลลอฮ์มีร่างกายกูเรียนมาอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ทุกหนทุกแห่งอยู่ทุกที่จู่ๆมาบอกอัลลอฮ์อยู่แค่บนบัลลังก์งานเมาลิดมุสลิมเขาทำกันทั้งโลกอยู่ๆมาบอกทำไม่ได้ซะงั้นเอะอะก็แจกบาปเอะอะก็แจกชิริกแจกบ่อยเป็นแจกเนื้อกุรบาทเลยมุสลิมไทยอยู่ประเทศไทยก็ควรตามผู้นำสิอยู่ๆมันจะมาแหวกแนวให้แตกแยกซะงั้นไอ้เรื่องเหล่าเนี่ยผมเข้าใจนะไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา ทุกคนมีสิทธิ์คิดว่าตนเองนั้นเลือกฝั่งที่ถูกต้องเลือกข้างที่ถูกต้อง ถ้าจะมาเถียงกันมาบอกกันว่าของฉันดีกว่าของแกไม่ดี หาจุดที่ดีที่สุดหาจุดที่ใช่ที่สุด หาด้วยการยกหลักฐานและหลักการเอาขึ้นมาพูดมาคุยกันด้วยกับความรู้ อันเนี้ยไม่มีปัญหาเลยครับ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นก็คือการสร้างข่าวปลอมแล้วก็ข่าวเท็จมาโบ๊ะบ๊ะฝ่ายตรงข้าม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แย่มาก คือถ้าว่างมากมาช่วยผมต่อกรกับต่างศาสนาที่อคติกับอิสลามดีกว่าไหม อารมณ์แบบวางไปเลยอ่ะ ใครจะอยู่ฝั่งไหนมุสลิมฝั่งไหนก็วางมันไปเลย มันเนียดกับผมดีกว่า ผมต้องการเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกเพียบเลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆบรรดามุสลิมทั้งหลายที่ใครยังชื่นชอบในการที่แซะกันกระแนะกระแหนกันสร้างโพสต์สร้างข้อมูลข่าวปลอมข่าวเท็จอะไรต่างๆนานาเนี่ยคิดให้ดีๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันติดตัวคุณไปตลอดกาลนะ คุณต่างคณะกันต่างสายกันสิ่งที่คุณเรียนมาสิ่งที่คุณถูกสอนมาคุณสามารถโบยสิ่งเหล่านี้ให้ไปหาผู้ที่สอนคุณได้ แต่การที่คุณเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวเท็จ คุณไม่สามารถที่จะโบยสิ่งเหล่านี้ไปให้คนอื่นได้นะครับ คุณจะต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของคุณเองนะครับ มันจะติดตัวคุณไปตลอดเลยนะครับผม